พี่ป้อม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันพระเด้อ เดี๋ยวพาหาโชคหาลาภเด้อนี่เด้อ
มันดังเนี่ย
เออ หาโชคหาลาภเบิ่งดูว่านี่
ให้ลูกหลานมั่งมีแน่
พี่น้องว่าหยังนี่ เนี่ย เบิ่งซอยกันเบิ่งดูนี่ โอ้ย หมาก็ได้ อ่ะ พี่ป้อม พี่ป้อม มาอันนี้ให้แม่ดูนี่ ป้อม มาอันนี้มาเลย บ่ ยาย ยายดู นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ลองๆ อันนี้ซอยกันเบิ่งดูนี่ เนี่ย ผู้ใดได้ตัวใดอย่าลืมบอกแน่เด้อนี่พี่น้องเด้อ นี่ล่ะ มื้อนี้วันพระ หมากะหอนพ่อหมา
หมาหอนแล้วคนเมาย่าง
เออ คนเมาย่าง หมากะหอน นี่เบิ่ง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซอยกันว่าตัวใด
สินับหน่วยบักมี่
มีโชคมีชัยเด้อ เฮ้ย สินับหน่วยบักมี่ก็ได้
หน่วยลงมาอีกเด้อ
เออ เบิ่ง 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 เบิ่งหน่วยบักมี่นี่พี่น้อง นี่ เบิ่งหน่วยบักมี่
ก็มี 10
15 หน่วย
17 กับหน่วยมีเลข
บ่
17 กับหน่วย โอ้ ตัวมีเลข
เนี่ย
หม่องหนึ่งมี 2 หม่องหนึ่งมี 6 หม่องหนึ่งมี 8
ไปเบิ่งหยังขีดหนึ่งเพิ่นว่า
เนี่ย พี่น้องเนี่ย
นั่นเห็นบ่
เออ
สามีใหญ่ห้องห้อยบอกตัวนี้
17 17 กับหน่วยอยู่เดียวๆ
เนี่ยพี่น้อง อ่ะ แต่ผู้ใดได้ตัวใดบอกนำแน่เด้อนี่
บัดนี้ก็มี
ลองตีเบิ่งเด้อเด้อนี่
2 หม่องหนึ่ง 8 หม่องหนึ่ง
เออ ให้มีโชคทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คนไทยเด้อ
พ่อ พ่อ
เลข 5 งามแฮงเลย